สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตั้งนาฬิกายี่ห้อไอกิสปอร์ตนะครับผม อันดับแรกนะครับ ตั้งเวลาก่อนนะครับ กดโหมดนะครับสามครั้งนะครับ อันนี้คือจับเวลานะครับ อันนี้ตั้งปลุกครับ อันนี้ตั้งเวลานะครับ กระพริบอันไหนตั้งอันนั้นนะครับ อันนี้กระพริบที่วินะครับผม ข้างบนวิกระพริบเรามากดด้านล่างนี้นะครับ ล่างครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ตั้งนาทีนะครับ ตอนนี้ ทุ่มห้าสิบสองนะครับผม กดด้านบนนะครับผม เพิ่มขึ้นนะครับผม กดค้างไว้ก็ได้นะครับ มันจะหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม ไปที่ห้าสิบสอง เจ็ดสอง ครับแล้วก็กดด้านล่างนะครับผม อันนี้ตั้งชั่วโมงนะครับ สองทุ่มนะทุ่มห้าสิบสอง กดไปที่สิบเก้านะครับผม กดย้ำไปเรื่อยๆนะครับผม สิบเก้านะครับ กดด้านล่างนะครับ อันนี้เป็น วันที่นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับผม กดด้านบนนะครับย้ำไปเรื่อยๆนะครับ หนึ่งนะครับ <coughs> แล้วกดด้านล่างนะครับ แปดนี่เดือนเจ็ดนะครับ กดไปที่เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับเรากดด้านล่างนะครับ <coughs> นี่เป็นวันนะครับ อันนี้วันอาทิตย์นะครับ จันทร์อังคารพุธเนี่ยครับ เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเรากดโหมดอีกครั้งหนึ่งครับ มันก็จะกลับมา สิบเก้า ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ถ้าเราจะตั้งปลุกเรากดโหมดนะครับ ครั้งหนึ่งอันนี้จับเวลากดอีกครั้งหนึ่งครับตั้งปลุกอันนี้ครับ มันจะเพิ่มเราเพิ่มขึ้นเพิ่ม <coughs> เพิ่มขึ้นด้านบนเนี่ยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หกโมง กดด้านล่างนะครับอันนี้นาทีนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างเงี้ยครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมตั้งหกโมงสิบนาที สิบห้าครับ เสร็จเรากดด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้หกโมงสิบห้านาทีเสร็จทุกอย่างแล้วเรากดโหมดอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับ มันก็จะขึ้นกระดิ่งนะครับ กระดิ่งเล็กๆครับผม อันนี้คือเราตั้งปลุกแล้ว วันวันที่กดด้านบนนี้ดูนะครับวันวันที่กดด้านบนนี้ดู เดือนเจ็ดวันที่หนึ่งนะครับอันนี้นะครับด้านบนวันวันที่ ด้านล่างนี้คือเราตั้งปลุกเอาไว้หกโมงสิบห้าครับผมด้านล่างกดค้างเอาไว้นะครับหกโมงสิบห้าครับผม ไฟนะครับด้านบนนี้นะครับไฟ ไฟจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ มีหลายสีครับไม่ชอบสีนี้กดค้างเอาไว้ครับเขียว แดงครับแล้วแต่เราชอบครับ อันนี้เป็นไฟนะครับ ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ